เฮียเฮียช่วยดูหน่อยมีเลสมาใหม่2ลายดีมาก
ไหนไหนขอดูหน่อยสิสวยไหม
มีมา2น้ำหนัก2และ3บาทคือดูดีมากเฮียชอบแบบไหนอะ
แบบไหนดีนะอันนี้ก็สวยนะอันล่างก็สวยอันบนก็สวย เลือกยากมากเลยขอเอาอันบนละกัน เออนี่สวยดีอ่ะแล้วมันเป็นทองอะไรเหรอ
965เลยเฮียมาใหม่ล่าสุด
เฮ้ยจริงดิมันเหมือนงานพวก 18K อิตาลีเลยนะเนี่ย
96.5 เลยค่ะเฮียว่าไปมันก็เหมาะกับเฮียอยู่นะไหนเฮียลองใส่เส้นนี้ดูซิสวยเปล่าเส้นนี้2บาทเบาๆ
เฮ้ยเอ้ยโอเคเส้นนี้ก็ดีนะดูมินิมอลดีเล็กๆดี
เนี่ยแต่งตัวอย่างเฮียคือเหมาะแบบนี้เลยอ่ะใส่ได้2ด้านด้วยนะลองดูดิ
อ๋ออันนี้ตัดลายเหรอเออเออดูวิบวับดีนะโอเคเลยแหละ
ใส่เดี่ยวๆก็ดูดีหรือเฮียจะใส่กับเลสหลวงพ่อรวยที่เฮียมีอ่ะก็ทำได้เหมือนกันนะ
เออเฮ้ยไอเดียเข้าท่าว่ะดูดีนะ
ร้านมีให้เลือก2และ3บาทมาใหม่ล่าสุดใครชอบมาจัดลักษิริของหลวงเลยจ้า